สบายดีบ่ทุกคนเนาะมื้อนี้นูนีอยู่ที่หาดใหญ่จะพาทุกคนไปกินติ่มซำที่ขึ้นชื่ออีกหนึ่งร้านในหาดใหญ่ทุกคนบอกเลยว่าอร่อยมากเลย เพราะว่าเคยไปหนึ่งครั้งแล้วเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปกันเลย มาแล้วทุกคนมาลุ้นกันว่าร้านสิเปิดบ่เนาะรถหลายๆแบบนี้นะทุกคนมีลุ้นอยู่เลย เปิดบ่เปิดบ่
เออเย่คนเต็มเลย
เปิดบ่ เย้ เปิดจ้าทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปกินกันเลยจ้า โอ้โห ทุกคนคนแน่นมาก
ไป อ่าเออนี่ครับ ครับผม อันนี้ครับ อ่า
แล้วก็เห็ดเข็มค่ะ เห็ดเข็ม เอาเห็ดเข็มค่ะ ค่ะ เห็ดเข็ม
นี่ปูอัดครับ
อันอันอันนี้เป็นอะไรคะ อ๋อ หนูเอาอันนี้ได้ไหมคะ ตัวนี้ ตัวมีหนวด
ทุกคนเดี๋ยวนูนีจะพาทุกคนไปเบิ่งหน้าร้านเนาะ อันนี้แม่นบ่อนเฮ็ดน้ำเด้อ แล้วก็เฮ็ดบักกุเต อันนี้เป็นบ่อนนึ่งติ่มซำเด้อทุกคน แป๊บเดียวคือบักกุเตมาแล้วจ้า ของแซ่บๆ
มาแล้ว
ครับ
โอ้โห บักกุเตร้อนๆ
อันนี้หม้อใหญ่
อื้อหือ
ครับ
เดือดๆเลย ยังไงพ่อบ้าน
ใหญ่มากครับมันจะมีเล็กกับใหญ่
เล็กกับใหญ่
เราสั่งใหญ่เลย
แอนบักกุเตร้อนๆเลย น่ากินมาก
นูนีกินเป็นน้ำเก๊กฮวยเด้อ พี่อ๊อฟกินชาร้อน
ภาคใต้ต้องกินน้ำชา
เอ้ย โอ้โห พ่อบ้านเสิร์ฟเต็มที่นะ วันนี้ได้กินบักกุเตหลังจาก
ใช่
สองวันไม่ได้กิน
ใช่สองวันไม่ได้กิน ร้านปิด
<laughs> ร้านปิด
สองหรือสามวัน
สองวันนี้วันที่สามนี่
เริ่มทุกคนตักบักกุเตมาใส่ก่อนจ้า อันนี้เป็นกระดูกข้างเนาะทุกคน กระดูกข้างหมู มีกระเพาะ มีเครื่องในเนาะทุกคน
ด้วยเพิ่มเลย
คือร้านนี้แซ่บมาภาคใต้มาหาดใหญ่ต้องได้มากินเด้อทุกคน แล้วก็ติ่มซำคือแบบยั่วๆเลย ด้วยความที่ตอนมานะทุกคนหิวหลายเนาะ นู่นนี่สั่งหน่อยหนึ่งพี่ออฟสั่งหน่อยหนึ่งมารวมกันคือเต็มโต๊ะเลยทุกคนบอกเลยว่างานนี้กินไม่หมดนะทุกคนเนาะ ไปทุกคนลุยเลยจ้าคำแรกง่ำทุกคนน้ำซุปคือ อื้อหือทุกคน แซ่บแฮงทุกคนบอกเลยตาใหญ่เลยเนาะ เพราะว่าร้านทุกร้านที่ว่าเรามาลองกินนี่คือแบบพวกเราคัดมาแล้วว่าแซ่บนะทุกคนนะ ง่ำมาเลยจ้า ง่ำฮ้อนๆ <laughs> ฮ้อนทุกคนกินบ่ได้หมดเนาะ เป่าๆแหน่แล้วก็ง่ำทุกคน โอ้โห กินไปนำฮ้อนไปนำแซ่บทุกคน คือแบบซื้อกินอยู่บ้านน่ะนะทุกคนก็บ่ส่ำมากินอยู่ร้านเนาะ บอกเลยว่าเลิศแซ่บนะทุกคนเนาะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นหมูแดงแม่นบ่ ซี่โครงหมูแดงบ่ นู่นนี่ก็บ่ฮู้ชื่อเนาะทุกคนเนาะ แต่เดาๆเอา ง่ำทุกคน อื้อหือ แซ่บทุกคนเนาะ ง่ำ อันนี้เป็นบากุเตกับข้าวเจ้าเนาะทุกคน สดน้ำใส่ โอ้ย แซ่บมีแฮงทุกคน สดอีก อื้อหือ ทุกคน มันเลิศมากเลย แล้วก็หอมนะทุกคนนะ ใส่ไปโลด อันนี้คือเพิ่นเป็นคน อ่า บ้านใกล้เฮือนเคียงเฮาเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นเป็นแฟนคลับ เพิ่นขอถ่ายรูปจ้า นี่พ่อบ้านก็บ่ได้น้อยหน้านะจ๊ะทุกคน กินกันไปยาวๆเลยจ้า นี่หนมจีบเนาะทุกคนเนาะ พ่อบ้านคือมักสุดใจและหนมจีบเพิ่นแซ่บเด้อทุกคน กุ้งแบบแน่นๆเลยนะ ต่อไปนู่นนี่ โอ้โห คำนี้พี่เอาบอกว่าแซ่บ คำใหญ่แฮงยัดก็บ่เข้า อื้อหือทุกคนเต็มปากไปเลยจ้า นี่ อันนี้เป็นไข่นกกระทาทุกคน แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นกุ้งหรือหมูนี่แหละ แซ่บแฮงทุกคน งำลงไป อื้อหือ ทุกคน งานนี้บอกเลยว่ามาหาดใหญ่น้ำหนักน่าจะขึ้นประมาณสิบกิโลได้ <laughs> เพราะว่าของแซ่บหลายแฮงหาดใหญ่บ่แปลกใจเลยเป็นหยังไผมาหาดใหญ่ต้องมารีวิวอาหารเนาะทุกคนเนาะ ไปต่อไปทุกคน กินน้ำชาลงไป อื้อหือ ทุกคนมีแฮง ถือว่าตัดเลี่ยนได้เลิศแฮงทุกคน ขาดบ่ได้เลยต่อมางามแซ่บแฮงทุกคน ต่อไปพ่อบ้านไหวหรือเปล่า
โอ้โหทุกคนหมดไปเยอะแล้ว พ่อบ้านยังสู้ต่อไหวไหม
สู้ต่อครับอาหารเช้าเป็นสิ่งสำคัญครับ
คงร่อยเนาะ
ร้อยได้แรงบก
ต่อมาทุกคนปิดท้ายด้วยซาลาเปาไส้หมูสับทุกคน อันนี้ก็คือแซ่บแฮงแต่เฮากินแป้งบ่ไหวแล้วทุกคน เฮาขอกินไส้หมูอย่างเดียวเด้อทุกคนเนาะ ไผที่มาอย่าลืมเด้อหาดใหญ่มาแวะกินได้เนาะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่ว่าต้องมานะทุกคนนะ เบิ่งมาฮอดนู่นนี่นู่นนี่ขอบใจหลายๆเด้อเนาะ ให้พ่อบ้านปิดท้ายซะทุกคนบ่ไหวแล้วเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อมื้อหน้า บ๊ายบาย